อ่ะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในเกม Princess Connect Re:Dive กับผมอีกแล้วเนาะโอเคนะครับ วันนี้จะเป็นคลิป ทำ6ดาวของพี่สาวชิซุรุเนาะอ่ะซึ่งผมก็ได้เก็บเศษ ครบตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำคลิปเนาะเพราะว่า มันเป็นช่วงปีใหม่พอดีเนาะเพราะงั้นก็เลยเดี๋ยวมาทำ6ดาวกันวันนี้ละกันเนาะ อ่ะ โดยที่พี่สาวผมยังเลเวล 48 ครับ rank 7 นะ ก็คือแบบเรียกได้ว่าน่าจะเป็นขั้นต่ำสุดที่จะทำ6ดาวได้เลยมั้ง โอเค ผมก็เก็บเศษมาแล้วเนาะ เศษของตัว พี่สาวนะ Memory Piece นะครับ 50 อันเนาะ มี Pure Memory Piece นะครับ มี Pure Memory Piece อีก 50 อัน แล้วก็ Princess Orb นะ อีก100ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ100อันเนาะ ก็สำหรับผมคิดว่าพี่สาวไม่ค่อยได้ใช้นะ สำหรับID ผมนะสำหรับตัวผมเองนะ คนอื่นอาจจะใช้ก็ได้นะ เพราะว่า พี่สาวก็6ดาวสามารถเอาไปลงด่านนะ ลง arena ได้เนาะไต่หอลูน่าอย่างเงี้ย หรือว่าใช้เป็นตัวฮิวใน clan battle ก็ได้นะ คิดว่างั้นเนาะ เป็นตัวที่ค่อนข้างครบเครื่องเนาะแต่ว่านั่นแหละก็ คิดว่าผมก็คงไม่ค่อยได้ใช้หรอกจริงๆนะอ่ะ quest ปลด limit มาแล้วเนาะจะมีแท้ง2ตัวนะพี่สาวเป็นตัว support เนาะแล้วก็มี damage 2ตัวนะ เพราะงั้นเราจะใช้ ตัวแท้งที่อึดนิดนึงแล้วกันเนาะ อาจจะเป็นเปโกลีน6ดาวเนาะไหนเปโกลีน6ดาวเอ่ย เอ๊ะเดี๋ยวทำไมผมหาเปโกลีน6ดาวไม่เจอ ตัวแนวหน้า หรือว่าผมไม่ได้อัพเวลไว้เหรออ๋อไม่ได้อัพเวลไว้โอเค เป็นเปโกลีน6ดาวเนาะก็เรียกได้ว่าอึดๆหน่อยนิดนึงนะ ใช้เป็นคริสติน่าแล้วกันเนาะ แล้วก็ มูอิมินะ ฮิโอริแล้วกันนะอันนี้ก็จัดเต็มนิดนึงเนาะเพราะว่า ผมว่าตัวพวกนี้หลายๆคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วนะ แต่ว่าฮิโอริ6ดาวก็อาจจะยังไม่มีอาจจะใช้ตัวอื่นแทนก็ได้เนาะ คิดว่าพวกแบบ ตัวอะไรบ้างที่ใช้ได้ แบบเนี้ยพวก อะไรนินอนโอฮิโดะใช่ไหมถ้าใครมีก็ใช้ได้เนาะ ประมาณนี้อ่ะไป ผมว่าจริงๆด่านทำ6ดาวเนี่ยน่าจะไม่ค่อยยากหรอกมั้ง
いつまでも。
เพราะว่ามีแท้ง2ตัวกับตัว damage 2ตัวเนาะก็เลยแบบเน้นตัวที่แบบว่าตีได้แรงๆแล้วก็แท้งอืดๆตัวหนึ่งเนาะผมว่าคิดว่าแค่นั้นก็พอแล้วนะ เนี่ยมันตีแรงมากเลยนะ แต่ผมว่าได้อยู่เพราะว่าเปโกลีนอึดมากเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติว่าคนไม่มีเปโกลีน6ดาวเนี่ย ใช้คูกะ ได้นะพุดดิ้งก็น่าจะได้เดี๋ยวมุยมิจะตาย อ้าวแล้วทำไมมุยมิไปอยู่ข้างหน้าอย่างนั้นนะ ไม่เป็นไรนะตายไม่เป็นไรเนาะ
セイクレットパニッシュ。フルパワーですよ。
แต่ว่าประเด็นคือ damage มันจะพอหรือเปล่าแค่ฮิโยริเนี่ย
甘いよ。日和バーニングラッシュ。
นั่นดิ damage มันจะพอหรือเปล่านะ
フルパワーですよ。プリンセスバリアント。
ผมว่าไม่น่าพอแน่เลยถ้าสมมติว่ามุยมิไม่ใช่ฮิโยริต่อยตัวของ พี่สาวไม่ลงนะ ไม่ตายจริงด้วย แบบคิวกันหนักมากเลย ไม่น่ารอดนะ คือทำไมมุยมิไปอยู่ด้านหน้าอย่างนั้นล่ะลูกเอาใหม่เอาใหม่ ผมว่าเราเปลี่ยนมุยมิเป็นแบบตัวอะไรที่แบบตีหมูได้บ้าง แบบยืนไกลกว่านี้หน่อยแล้วก็ตีหมู่แรงๆหรือว่าเป้าเดี่ยวแรงๆก็ได้เนาะจริงๆ อ๋อถ้ามาโคโตะจะรอดไหมไม่น่าไหว มิมี่ฮาโลวีนแล้วกันลองดู คือประเด็นคือฮิวกันแรงมากเลยแต่คือเอามิมี่ฮาโลวีนมานี่คือแบบเปโกลินจะตายหรือเปล่าในประเด็น เพราะว่ามีฮาโลวีนมี skill ลดเกราะทีมตัวเองเนาะ แต่ไม่น่าตายหรอก คือผมว่าถ้ามูมิไม่ตายอ่ะทีมเมื่อกี้ damage มันพออยู่หรอกแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมอยู่ๆมูมิก็ขึ้นไปอยู่ด้านหน้าเฉยเลย
フルパワーですよ。プリンセスバリアント。
โคตรแย่
ナンバーズアバロン。
มาดูกันว่าทีมนี้จะรอดหรือเปล่า
セイクレットパニッシュ。日和バーニングラッシュ。やれるよ。みんなと遊ぼう。ぐるぐるうさぎさんスタンプ。
いつまでもつか。
フルパワーですよ。プリンセスバリアント。
แบบฮิวกันยับยับเลยอะ แบบฮิวหนักมาก
日和バーニングラッシュ。
ทันปะเนี่ย
フルパワーですよ。プリンセスバリアント。
狂気の時間だ。ナンバーズアバロン。
みんなでぴょんぴょん。
いつまでも
セイクレットパニッシュ。弱点見つけた。
いつまでもつか
甘えていいんだよ。日和バーニングラッシュ。
楽しもう。
ไม่ทัน อ่ะมา ลองตัวแบบ มีตัวไหนดีๆบ้างมาโคโตะมา
いくぞー。弱点見つけた。暴れるぜ。
いつまで持つかな。ナンバーズアバロン。いつまで持つかな。
みんなのお姉ちゃんだよ。
狂気の時間だ。
フルパワーですよ。プリンセスバリ
ผมว่าถ้ามาโคโตะไม่ตายทีมก็น่าจะรอด โดนจิ้ม
いつまで持つかな。燃えてきたぜ。ウルフェンファイト。
日和バーニングラッシュ。
いつまで持つか。
คือ พี่สาวฮิวแบบบ้าบอมากอะ
ナンバーズアバロン。
โอเคแทง2ตัวร่วงไปแล้วเนาะ เหลือ50วิได้อยู่มั้ง
セイクレットパニッシュ。
いつまで持つかな。楽しもうか。
แล้วแบบไอ้2ตัวฮิวด้านหลังนี่ก็แบบ ฮิวกันชิบหาย ฮิวแบบชิบหายไปป่วง
日和バーニングラッシュ。フルパワーですよ。プリンセスバリアント。
ナンバーズアバロン。
โอ้พี่สาวตายละ
いつまで持つかな。
แบบนี้น่าจะชิวๆนะ ชนะง่าย
甘えていいんだよ。
ๆโอเค
ナンバーズアバロン。
ตัวฮิวไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ฮิว damage ตัว damage เนาะ ไม่ได้แบบอึดมากนะเพราะงั้นก็แบบ
当然の結果だ。
โดน damage นิดหน่อยมันก็ตายแล้วเนาะ จริงๆจะเอา ไอตัว ทามากิมาสอยตัว damage ด้านหลังก่อนก็ได้เนาะ ผมคิดว่างั้นนะ แต่ว่าทามากิไม่แน่ใจว่า damage จะเอาพี่สาวลงหรือเปล่า โอเคนะครับ quest ปลด limit สำเร็จแล้ว อ่ะกดเพิ่มดาวไป skill ที่เปลี่ยนไปเนาะก็จะเป็น Union Burst นะครับ จาก อย่างแรกจากตอน 5 ดาวนะ Sacred Punish เนาะก็จะทำ damage กายภาพให้กับศัตรูตรงหน้าหนึ่งตนเนาะแล้วก็สร้าง barrier กันกายภาพให้กับตัวเองเนาะ จะกลายเป็น Sacred Beyond นะครับ จะทำ damage กายภาพให้กับศัตรูตรงหน้าหนึ่งตัวเหมือนกันเนาะแล้วก็เพิ่มพลังป้องกันกายภาพสูงมากนะครับให้กับ เพื่อนในขอบเขตเนาะ แล้วก็สร้าง barrier ดูดซับกายภาพให้กับเพื่อนทั้งหมดด้วยนะแล้วก็ ฟื้นฟู ติดสถานะฟื้นฟู HP ต่อเนื่องนะครับก็คือเป็น regen นั่นแหละแบบอารมณ์แบบ พอใช้ UB ใช่ไหมทำ damage เสร็จปุ๊บรอบตัวของพี่สาวเนี่ยจะมีเหมือนเป็น area เนาะ buff กายภาพเนาะ buff ป้องกันกายภาพนะครับ สร้าง barrier กายภาพแล้วก็ฮิวทุกตัวด้วยเนาะ น่าจะแบบนั้นนะ โอเค น่าจะประมาณนี้แหละอ่ะกดเพิ่มดาวกันเลย
お姉ちゃんの上にお姉ちゃんはなしだよ。
เรียบร้อยนะ6ดาว โอเคผมว่าก็เป็นตัวละคร6ดาวที่อย่างที่บอกนะเป็น sup tank ที่ค่อนข้างครบเครื่องนะ เป็น sup ที่เอาไว้สนับสนุนแบบทีมให้อึดขึ้นเนาะ เอาไปลง content ที่แบบว่าเราไม่อยากใช้แทงค์นะแต่ว่าอยากได้ทีมอึดนิดนึง ก็สามารถใช้พี่สาวได้เนาะ ก็ content แนะนำก็คงจะเป็น arena นะครับหรือว่าเป็น พวกผ่านด่านต่างๆเนาะคิดว่าน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
お誕生日ケーキもバッチリです。あとは、うん、私が食べさせてあげちゃいます。